โอรสไร้บัลลังก์นี่มาแล้วไอ้นกกระยาง เห็นเขาได้รางวัลอิจฉาแล้วมองซ้ายมองขวานี่ นี่ มาหาแล้วไม่ว่าคุณเกียรติมองเห็นแล้ว
โอรสและบัลลังก์ บทประพันธ์ของโกเล้งพงเพชรนำมาแสดงในคืนนี้
ใครกัน ย่องมาที่ตำหนักพระธินาง จะต้องรีบตามไปดู หน้าตามันคุ้นๆนะ
ตามไปทันทีครับ ภายในพระตำหนักของหญิงกาลเกต
หญิงยังหวั่นพระทัยในคำพูดของชายการไม่หาย เกรงซะเหลือเกิน เกรงชายการคิดการใหญ่ทำอะไรผิดๆลงไป หญิงก็ได้แต่ภาวนาอย่าได้เกิดเรื่องร้ายๆกับหญิงเลย นี่ก็ดึกมากแล้ว เดี๋ยวบรรทมก่อนดีกว่าพรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้าออกว่าขาราชการ
ถ้าอยากเงียบเงียบสงัดไม้มาพิฆาตแค่ข้า เท้ายางเหยียบเหยียบสงัดไม้มาพิฆาตแขนข้า วันนี้ต้องตายไม่ปล่อยไว้ให้ขวางตาเพราะว่าถูกข้อหาประหาร จะต้องประหารเพราะทำใจหินสวมใจทมิฬ สามาน
ตัดสินใจ ที่จะฆ่าแต่ว่า
อะไรเนี่ย
ขอได้ทราบฝ่ายหญิงตอนนี้ชัยการคิดก่อการกบฏพุทธเจ้าค่ะ
ชายการ
อาจารย์กู้มาช่วย
พี่ไม่คิดเลยนะ
ขอให้เป็นจังหวะด้วยนะ
ว่าเจ้าจะกล้าทำกับพี่ถึงขนาดนี้ พี่มีเป็นศักดินาเป็นถึงพี่สะใภ้ของเจ้า เจ้าฆ่าพี่ได้ลงคออย่างนั้นเหรอ
โทษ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 ใกล้แค่พี่สะใภ้ทำไมฉันจะฆ่าไม่ได้ ก็ขนาดพี่ชายร่วมสายโลหิตของฉัน อย่างเสด็จพี่ฉัตรแก้วฉันยังฆ่ามาด้วยขวานนี่เลย
คนที่ฟ้าสามารถที่